ค่ะต่อไปเลยดีกว่านะคะคนนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนสำหรับหลายๆคนนะคะคุณดิวนั่นเองนะคะก็สูญเสียทั้งเพื่อนสนิทนะแล้วก็รวมไปถึงทรัพย์สินด้วยจะเป็นอะไรไปติดตามค่ะ เริ่มต้นปีนะคะก็มีเหตุให้ต้องขึ้นโรงพักเสียแล้วนะคะเมื่อนางร้ายร่างเล็กค่ะดิวอริสรานะคะอ้างว่าถูกเพื่อนสนิทค่ะขโมยแหวนเพชรประจำตระกูลนะคะมูลค่ากว่า 600,000 บาทไปจากทางบ้านจากบ้านของตัวเองเนี่ยนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะคุณดิวเนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความนะคะที่สน.โคคามค่ะในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างค่ะเพื่อดำเนินคดีกับเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าแพรนะคะที่เธอเนี่ยอ้างว่าเป็นคนนำแหวนเพชรไปพร้อมด้วยหลักฐานข้อความโต้ตอบกันนะคะทางไลน์ระหว่างดิวกับแพรค่ะ
ตามรายงานค่ะเจ้าตัวก็เล่าว่าแพรเนี่ยก็ได้มาพักอยู่ด้วยในฐานะผู้ดูแลส่วนตัวตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้ว และในวันเกิดเหตุดิวก็ได้นำแหวนเพชรออกมาใส่ไปงานปิดกล้องละคร แต่ว่าแพรเนี่ยก็บอกว่าแหวนวงนี้ไม่เหมาะกับชุดและงานที่ไปดิวจึงได้เก็บแหวนใส่กล่องพร้อมกับเก็บเข้ากระเป๋าแต่งตัวไว้ในห้องนอน ก่อนจะไปงานปิดกล้องละคร หลังจากผ่านงานเลี้ยงปิดกล้องไปนะคะ แพรก็หายตัวไปจนกระทั่งมารู้ว่าแพรเนี่ยไม่ได้หายไปคนเดียว แต่ว่าแหวนเพชรเนี่ยก็หายไปด้วยนะคะ ดิวจึงติดต่อไปที่แพรค่ะ โดยแพรอ้างว่าไม่ได้เป็นคนเอาไป พร้อมกับบอกว่าถ้าเอาไปขายตรงจำนำก็ต้องแสดงบัตรประชาชนจะเอาไปขายทำไม
หลังพูดคุยอยู่นานนะคะจนกระทั่งเนี่ยตนร้องไห้ค่ะแพรจึงสารภาพนะคะว่าเป็นคนเอาไปแล้วก็ได้นำแหวนเพชรนั้นเนี่ยไปขายตลาดมืดเรียบร้อยแล้วค่ะได้เงินมาแค่ 10,000 บาทดิวจึงได้นัดหมายนะคะให้มาเจรจากันตามข่าวนะคะแต่ว่าสุดท้ายค่ะคุณแพรเนี่ยก็ไม่ได้มาตามนัดนะคะเบื้องต้นทางตำรวจสน.โคครามเนี่ยก็เผยว่าจะรีบดำเนินคดีติดตามตัวคนร้ายเนี่ยมาให้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าคนใกล้ชิด
เนอะจริงๆแล้ว ใช่เพราะว่าเราก็ไว้ใจไงเพื่อนเราอุตส่าห์มาทำงานด้วยเนาะแล้วเป็นแบบผู้จัดการก็น่าจะฝากเฟิกดูอะไรได้กลายเป็นเอาไปซะงั้น
ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้ละกันขอให้ได้ของคืนนะคะเพราะเป็นแหวนประจำตระกูลด้วย
ค่ะ